โอ้มาอย่างเนาะคือมวนแต่เนาะมาไหนเนาะ มวนแท้ๆมาไหนมวนแท้ๆ รถบัสออกได้แล้วพี่น้องครับนี่รถบัสออกได้แล้ว ออกได้แล้วรถบัสออกได้แล้ว
พ่อคอยทาข้าไปคอยอยู่
โอ้มาเบิดแล้วตัวนี้สุขสบายดี สุขสบายดี
สบายดี
โอ้ โดยขน้อย
โดย
อัน ซ้อมอันไหนเนาะนี่เนาะบึบบัมบึบบัมอยู่นี่เนาะ โอ้ ซ้อมเพลงซ้อมเพลง รถบัสออกได้แล้วตัวรถบัสไปแล้วพุ่นไปจอดพุ่นแล้วพี่น้องพุ่นอยู่ข้างเวทีพุ่น
คุณกับสิดับคุณละไป
รถบัสขึ้นแล้วขึ้นแล้ว รถบัสขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
เขารถลากมาลาก
รถเมล์กับแก้มพร้อมละแม่
อืม โอ้ โอ้ยวันผู้ใดถ่ายคลิปเดี๋ยวมองมองอยู่ นางเอกช่องคอยเนี่ยตัวไหนถ่ายคลิปอยู่นี่ บ่ จัดไปจัดไป สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งรถบัสก่อนรถบัสขึ้นได้แล้วนะครับเพิ่นไปจอดไว้พูดนะครับเดี๋ยวพายางไปเบิ่งก่อนพี่น้อง รถบัสขึ้นได้แล้วว่าสันจอดอยู่ทั้งพุ่น เพิ่นนัดกันมาสิประชุมมีหยังนี่แหละครับมื้อนี้ก็เลยขอเขามานะครับสิมาประชุมกันมื้อนี้นะครับสำหรับสำนักงานเฮาโอ้มืดทั้งนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งรถบัสข้างพุ่นก่อนพี่น้องบัดนี้มันมืดแน่ทั้งนี้ ไปดูซิรถบัสขึ้นไปจอดไว้นู่นเป็นยังไงมั่ง เรื่องเวทีกะ เปิดไฟหงอยู่ครับพี่น้องทั้งพี่แจ้งสว่างดีอยู่ นะครับพูดครับรถบัสจอดอยู่พุ่นนะครับเอาออกมาแล้วนะครับพี่น้อง แล้วขออนุญาตพาพี่น้องย่างไปเบิ่งจักบาทก่อนเด้อ นะครับตั้งพุ่นมันมืด เครื่องเสียงดังนำ โอ้ สนามวอลเลย์บอล สนามวอลเลย์ ถ้าพุ่นสนามตะกร้อครับผมเฮ็ดใหม่บนน้องคำนี่ นะครับ พี่ครับรถบัสเข้ามาจอดไว้พี่พี่น้องขึ้นได้แล้ว มื้ออื่นก็สิได้เอาเขา ไปบูรณะ ไปบำรุงซ่อมบำรุงนะครับเนาะ นะครับขึ้นมาแล้วรถบัสขึ้นมาแล้ว จอดอยู่พี่ละพี่น้องมาในรถบัสเฮา มันจังบ่กีดทางเพิ่นว่า น่าจอดอยู่ติดถนนใหญ่ไปเลยมื้ออื่นมันก็สิเอาไป อูนะครับ จอดอยู่หน้าสำนักงานเลยครับสำหรับรถบัส ลากขึ้นมาได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับท่านที่ถามมาว่ารถบัสขึ้นได้แล้วบ่ ขึ้นได้แล้วครับพี่น้องรถบัสเราขึ้นได้แล้วนะครับเนาะ ครับ พี่สนามตะกร้ออยู่ทั้งพี่บัตรเพิ่นเฮ็ดใหม่ สิมีการเตะตะกร้อกันพร้อมได้ทั้งนี้ นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะได้ออกไปเข้าอู่นะครับ บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้อง หน้าสำนักงานหมอลำเพชรลำเพื่อนนะครับพี่น้อง รถบัสขึ้นได้แล้วหลังจากที่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาทักทายมาหลายว่าขึ้นได้แล้วบ่รถบัสนะครับ ขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับสำหรับ รถบัสนะครับเนาะนะครับอืมเอา เมื่อแน่นะครับเด้อพี่น้องคลิปนี้นะครับเพราะว่าเสียงบ่พอ นะครับ ทั้งเวทีกับน้องๆกะ ตอนนี้ก็แม่นพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับเพราะว่าเพิ่นซ้อมเบิดมือ นะครับส่วนทีมงานหมอลองหมอลำศิลปินนักแสดงมื้อนี้นะครับเพิ่นนัดมาประชุมกัน นะครับเรื่องจะไล่สด วันที่สิบสองนี่ล่ะคิดว่านะครับ ตอนนี้กำลังร่วมพ้นกันสิประชุมทั้งในหมดละพี่น้องนะครับปู้อยู่พุ่นละ ไปย่างเข้าไปทางในครับพี่น้องบัดนี้ อ่า กลับมาทางเพกซ้อมกันอยู่พี่น้องเอ้ย ทีมงานน้องๆของเราก็รอจะประชุม นะครับอีกสักครู่ ส่วนนักดนตรีเพิ่นก็ซ้อมเพลงแล้วก็ลั่นสคริปต์เพลงนะครับ
อ๋อบอกว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เดี๋ยวจะพอกลับมา
อยากกินหมูกระทะ
โอ้ยเพิ่งไปกินมาเมื่อวาน
เอ้าคือบ่ส่วนเนี่ย
เออไปกินอยู่อุบลหน่อย
ปาดคือบ่เอิ้นไปบ้านคือบ่เอิ้น
อ่ะเอาก็ไม่ได้ว่าสิไปไปธุระ
ไปบ้าน บ่
ไปลงไฮลงหน้า
ไปบ้าน ไปบ้านเอาร้อยบ่เอิ้นเลยไป
ไปลงไฮลงหน้า
บ่เขาจะได้เมื่อน้ำแล้ว
อันนี้ก็ไปเมื่อบานเมื่อบานใหญ่
โนอยู่ไสอำเภอใด
เขียงใน
เคียงในโอ้ไกลอยู่ทางนั้นอ่ะ
ไปเขื่องใน
ไกลไกล
นี่กับบ่ไกลแห้งแต่ไกลอยู่
ไกลก็บ้านเอาร้อยอยู่
อะไรใส่
เขมราชมุกดาหาร
โอ้มันก็ขี่ไปอีกก็แม่นติ
ใช่แต่ว่าเราไปเส้นนี้ไงเส้นกาฬสินธุ์มุกดาหารนี่ไง
มันไกลก็บ่
ไกลกว่า
เดี๋ยวสิไปเที่ยวอยู่เขมราช
เครื่องใน ไปไปไป
สิไปเที่ยวถนนคนเดิน
ต้องไปต้องไปวันเสาร์เพราะว่าถนนคนเดินจะมีทุกวันเสาร์
นั่นแหละ สิไปถนนคนเดิน
จนมันจะเป็นเหมือนเชียงคานนี่ไหมอ่า
ว่าสิไปอยู่ที่แรกที่แรกว่าสิไปมื้อนี้มันบ่มีเวลาก็เลยบ่ได้ไปซ้ำมื้อนี้ก็เลยได้ไปแค่มื้อเดียวไปมื้อวานกับมื้อนี้
นะ อ่า โอเค อ
ก็เลยืพาไปกินหมูกระทะในเมือง
ม โอ้แซ่บว่าหมูกระทะอุบล
แซ่บ
คือกันกับหมูกระทะขอนแก่นวะ
แซ่บหมูย่างอุบลก็แซ่บ
<laughs> ก๋วยจั๊บอุบลก็แซ่บ
แซ่บค่ะ
อ่า
แซ่บแซ่บแห้ง
โอเคไปเมื่อนาส่วนกันได้เด้อ
โอเคจ้า
จ้าจ้าเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวขันไปเขมราชเดี๋ยวสิโทรหา
เดี๋ยวจะเป็นไกด์นำเที่ยว
โอเค
โอเค จวดจาดไป
ไปจวด
นางเอกช่อง โอ้ยทีมงานเอามาถ่ามาถ่าอันประชุมอืม
อาจารย์รอบ
ไม่ยังอีกบาทในตายังอีกบาทขึ้นไปยังสั้น
อย่ามองตาได้ไหม
โอ
ถ้าเธอไม่แคร์
้ โอ
ใครที่ร้อง้เพลงเปิดตัวศิลปินใหม่มารอ
ยนางเอกข่อยเสียเบิดเลยวะ
standby แล้วก็นักร้องทุกคนนะ
เอา
ส่งจังไดมาคืออัน
ถ้าขอบมือถ้าขอบมือที่ด้านเลยตามสคริปต์ของโชว์แล้วก็นัก
งูลอกเสียกเนี่ย
หนูไปนอนทับทางม้าลายมา
ร้อง
อ๋อ อย่ามองตาได้ไหม
เอาอาจารย์
มาครบแล้วบ่ทีมงานเข้ามาหลายแล้วตัวนี้
ใช่เยอะมากเลยค่ะ
แต่ประชุมที่ไหนกันดี
นักร้องมารอ standby run เพลงนะคะน้ำ
อ้าวนักร้องไปลั่นเพลงไป
มา
นักร้องไปลั่นเพลงนักร้องไปลั่นเพลง
เอาเริ่มแรกเลยอาจารย์ อาจารย์นำเริ่มแรกเลยเด้อ ตั้งแต่เพลงเปิดตัวเลยนะเปิดตัวศิลปินใหม่น่ะ จ้า
วันนี้จะดูมืดๆหน่อยเพราะว่าเสียงไม่พอ นะครับ
เอายาวไปเลยเอาพระเอก
เอาจอยกับมาแล้วตัวไหนจอย ว้ายน้ำตาล
หนูตื่นพ่อนะ
ไม่ต้องตื่นหรอก
โอ้
ว้ายน้องจอย น้องจอยน้องจอย
มันไม่เห็นหุงนะมันแจ้งเกิน
อันนี้ไฟแฟลชโทรศัพท์มันก็ไม่เห็นหุงเหมือนกัน กันบ่เปิดแฟลชแห้งสีมืดก็นี่อีก
นักดนตรีทุกท่านนะ
คันปิดกะมืดมืดตั้งก้นมืดตั้งแต่
อืมนั่นเห็นบ่
ปาร์คตะโพนมานี่หน่อยลูก
เอามาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วก็เตรียมรั่นเพลงสตัวบัดนี้
นักร้องรอ standby run เพลงของตัวเองนะ
นั่นเห็นบ่
run เพลงแล้วแม่ที่ประชุมนักแสดงเด้ออยู่ซุ่มเขียวเด้อห่างไปไส
โอเค วันนี้ประชุมที่ซุ้มเขียวว่าสันเพิ่นว่า
ทีมเรียกพี่ฟ้าก่อนหน่อยมาร้องเพลงก่อน ไปเรียกมา ขออนุญาตสวัสดีและไทยอาจารย์ทุกท่านนะคะเริ่มด้วยเพลงแรกเลยอาจารย์
นี่มองประชุมมานี่
ตัวอะไรล่ะ
ประชุมในซุ้มเขียวนี่แหละครับ ประชุมกันอยู่นี่ละเฮ้ามานี่
ผู้ชายค่ะ
สถานที่ประชุมอาจารย์เพิ่นว่าอยู่นี่แหละนะครับ เอาทางเวทีปิดไฟละมืดก็คือแล้วทั้งผุนแนมไป บ่เห็นละครับมืดแล้วทั้งผุน โยมาพี่เบิดแล้วนะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศพี่น้องเบิ่งยามมื้อแลงนะครับพี่น้องกับทีมงาน นะครับเพชรลำเพื่อนเฮานะครับหลังจากเพิ่นสิลั่นสคริปต์เพลงนะครับ ลั่นสคริปต์เพลงแล้วก็จังสิประชุมกันนะครับส่วนมีเรื่องหยังประชุมนั่นก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง นะครับ
บ่ได้ไข่ แซ่บมากเลย แม่หอม แม่หอม มันมีขั้นเนื้อขั้นตัวแล้วก็ถึงของตัว
เจ้ารักกันเจ้าก็เป็น
เป็นแย่ หวัดดียามมื้อแลงค่ะ
สาวสาวที่ยิ้มใส่นะตาดาดีดาดีดา ผมผม บอกคือแน่ไอ้โทรมาโทรมาแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สำนี้ละพี่น้องนะครับผมได้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็เป็นวัน อ่าซ้อมสคริปต์เพลงแล้วก็จะได้ประชุมอีกจักหน่อยนะครับนี่ อ่ะโอเค
นักร้องที่นะนักร้องที่เป็นแดนเซอร์นะถ้าไม่ไม่ถึงคิว
ขออนุญาตจบคลิปเพียงซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องเอ๋ย
อย่าเพิ่งมารอภายในเวที